สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela กะ Tarot สามแปดห้าห้า นะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูดวงโดยใช้จิตสัมผัสนะคะ จิตวิญญาณนะคะ Intuition และก็นำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ ก็คือสัญชาตญาณนะคะ มารวมกันกับศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้มาดามจะมาเปิดไพ่ให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ไม่ว่าจะเป็น energy ของท่านใด สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ Energy หากไปตรงกับเรื่องราวของท่านใดในขณะที่เข้ามาชมคลิปของมาดามนะคะ ก็ขอให้เป็นเพียงคำแนะนำและก็เอาไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่าการตัดสินใจทั้งหมดเป็นของเจ้าชะตานะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการตัดสินใจของคุณ ทั้งหมดทั้งปวงค่ะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความแม่นยำของ ไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีและก็การอ่านไพ่ของผู้พยากรณ์นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะนำไปปรับใช้นะคะ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาดามจะเปิดไพ่นะคะของคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ เดือนพฤศเอ่อเดือนธันวาคมค่ะ ขอประทานโทษยังติดพฤศจิกายนอยู่ เดือนธันวาคมค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ Energy ยังเป็นเช่นไรอยู่ ท่านที่ยังคงทำงานขมักเขม้นกับหน้าที่การงาน หรือจะเรื่องของอะไรก็ตามไหนเรามาดูเช็คไพ่โดยรวมกันนะคะ Energy โดยรวมค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ นะคะ มาดามเก็บไพ่ก่อนนะคะ มาฟังดูสิคะไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังคะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่ The Devil เลย ว้าว ใครที่ มีพลังงานเป็น The Devil นะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ โรคส่วนตัวที่สูง เก็บเนื้อเก็บตัวมากๆนะคะ เวลาใกล้จะสิ้นปีแล้ว โอ้โห มี The Sun ด้วย ว้าว คุณจะต้องมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องแยกหรือเปล่า มีเรื่องอะไรที่จะต้องเลือกหรือเปล่านั่นนะคะ เรื่องของงานจริงๆนะคะ คุณขาไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะ มีทั้งงานเก่าที่คุณจะต้องทำให้มันจบเห็นไหมคะ เป็น The Devil แบบนี้นะคะ กล้องต้องขยายนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ของ ราศีมังกรนะคะคนที่เข้ามาชมนะคะจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะคุณเกิดอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรธาตุดินก็เป็นไปได้ธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือแม้กระทั่งธาตุไฟนะคะเพราะว่ามี The Sun ด้วยนะคะเป็นไพ่หมายเลขที่สิบเก้านะคะเป็นไปได้ค่ะราศีสิงห์ด้วยเช่นกันนะคะเป็น The Sun แบบนี้นะคะคุณจะต้องมีความยินดีอะไรสักอย่างกับเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณคันหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะงานคุณทำสำเร็จแล้วงานคุณผ่านไปได้ด้วยดีนะคะงานที่ตรากตรำมานะคะตลอดระยะหนึ่งเดือนเต็มหรือว่า ปีหนึ่งเนี่ยนะคะคุณขาคุณเลือกงานนั้นได้แล้วหรือว่ามีงานสองอย่างสองตัวในเวลาพร้อมกันนะคะคุณทำงานได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็น The Sun ไพ่ The Sun นะคะเพราะว่า คุณใช้ความ สงบนิ่งของคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะทำงานกันเป็นคู่กับเป็นแฟนกันก็ได้นะคะเป็นอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นหุ้นส่วนอะมีหุ้นส่วนที่ทำงานพร้อมกันทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ energy ก็เป็นเป็นของอ่าเป็น The Devil แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าคุณทำงานในในสิ่งที่คุณรักนะคะเนื้องานออกมาดีนะคะถึงจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะแม่คะเพราะว่าคุณใช้ความคิดกับงานนั้นนะคะ อ่า ฉลาดเฉลียวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณมีข่าวดีมาแล้วใช่ไหมคะถ้าคุณได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งสองตัวที่คุณตอบโจทย์นี่นะคะก็ยินดีด้วยเลยนะคะไปต่อนะคะแล้วก็มีงานชิ้นใหม่ตัวใหม่เริ่มขึ้นมาเลยนะคะปิดจบในงานเก่านะคะใกล้สิ้นปีเต็มทนแล้วนะคะเพราะนี่เป็นเดือนธันวาค่ะเอาเรามาขยายไพ่ต่อกันเลยนะคะโอ้โห The Sun ออกมานะคะว้าว งานก็จบว่ะได้สิบเหรียญอีกว้าวดูสิคุณ งานของคุณสำเร็จน่ะ ทำงานพร้อมกันในเวลาทำงานสองอย่างในเวลาพร้อมกันแล้วงานออกมาเนื้องานออกมาได้ดีมากๆเลยคุณขาคู่นี้นะคะดูสิหกถ้วยออกมาแบบนี้น่ะคุณน่ะนะคะ เป็นงานเก่าที่คุณชอบมากๆนะคะเป็นงานอ่าที่คุณไม่เคยเลิกเลิกทำเลยเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่นะคะคุณที่เป็น energy ของอ่าไพ่พลังงานกองนี้นะคะคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ คุณสุดยอดมากเลยคะโอ้โหหกถ้วยเจ็ดถ้วยว้าวจะเอาอะไรอีกล่ะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้เจ็ดถ้วยนะคะ ว้าวเห็นผีเสื้อใช่ไหมคะมีหกถ้วยด้วยเห็นไหมคะคุณทำงานด้วยกันคุณอาจจะเป็นคู่รักก็ได้นะเออช่วยกันทำงานขยันขันแข็งก็เลยได้ The Sun คุณดูสิ ว้าวสำเร็จนะคะ ปังยอดมาปังๆเลยดูสิ ควีนถือไม้เท้าอีกโอ้โหคู่นี้นะคะถ้าเป็น energy ของคู่รักนะคะถ้าเป็น energy ของคู่รักเป็นแฟนกันหรือว่าคู่สามีภรรยาก็เป็นไปได้นะคะเพราะคุณทำงานด้วยกันนะคะโดยมากนะคะ ภรรยาหรือว่าแฟนคุณนะคะที่ที่เป็น ท่านผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงนะคะจะเป็นฝ่ายออกหน้านะคะ สามีเชื่อฟังดีดีสุดยอดมากๆเลยนะคะอ้าว สุขภาพมาแล้วค่ะสามดาบนะคะ มาดามจะไม่อ่านเรื่องการนอกใจหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามันเป็น energy ของเรื่องงานนะคะหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าแบบนี้นะคะส่วนสามดาบที่มานี้นะคะ อ่าฉลองเยอะไปนิดนะคะคุณขาสามดาบออกมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาขยายกันนิดนึงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมามาดามอ่าเส้นสัมผัสบอกมาว่ามันเป็นอ่าเรื่องของสุขภาพมากกว่างั้นนะคะไปต่อค่ะด้วยการ ขอคำแนะนำนิดนึง นะคะเดี๋ยวขยายดูสามดาบนิดนึงนะคะไพ่ energy ดีดีนะคะสามดาบมาทำไมอยากรู้นะคะ งั้นต้องเปิดจ้ะ ต้องเปิดจ้ะ อ๋อสามดาบมาบอก the world นะคะคุณขา จะไม่ใช่เพียงงานสองอย่างเลยนะสองดาบสามดาบเห็นไหมคะงานมันเยอะมันล้นตัวงานมันเยอะมีให้เลือกเยอะเลยคุณที่ทำงานออนไลน์นะตอบโจทย์มากนะคะมีทั้งออฟไลน์และงานออนไลน์หรือจะเป็นงานออนไลน์ทั้งหมดคุณดูสิ The World ออกมาแบบนี้นะคะถ้าติดต่อไปทางสายต่างประเทศนะคุณคะสินค้าของคุณอาจจะส่งออกต่างประเทศนะคะมีลูกค้าสั่งรัวๆเลยนะคะผลิตไม่ทันทำไม่ทันดูสินะคะเห็นนกคู่นะคะนกเหยี่ยวแล้วก็อีกาโคตรฉลาดเลยนะคุณอะ เลือกสายงานได้ถูกที่นะคะคนที่ทำงานด้วยก็สุดยอดเลยค่ะคุณนะคะทั้งสองคนนะคะที่เป็นแฟนกันนะคะให้ฟังคุณผู้หญิงเข้าไว้หรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่นะคะแข็งแกร่งนะคะราชินีถือไม้เท้าแบบนี้นะคะจบนะคะงานสำเร็จมากๆคุณคะเอามาออก The World แบบนี้ว้าวมีอะไรอีก The World The Sun โอ้โห คนที่เกิดในวันจันทร์ Energy ดีมากเห็นไหมคะคุณเริ่มงานใหม่จริงๆด้วยเห็นไหมคะคุณจะมีออเดอร์คุณขามีออเดอร์แน่นอนนะคะต่างประเทศเลยนะคะส่งไกลสินค้าของคุณนะคะมันตอบโจทย์คุณมากเลยเพราะฉะนั้นนะคะ แววมันออกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูสิใบที่สามดูสิดูสิคุณขา The Death ออกมาแบบนี้นะคะ คุณจะมีงานเข้าสินค้าจะมานะคะคนที่เกิดในเดือนเอ่อคนราศีพิจิกก็เป็นไปได้นะคะคนธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอ่ะไพ่ธาตุน้ำก็มีออกมานะคะอ่าแล้วดูสิ มีไพ่มังกรก็มีนะคะโอเค ได้หมดนะคะธาตุไฟก็มีเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนนะคะเอาเป็นว่าคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะเดือนธันวาคมนี้นะคะจบเบ็ดเสร็จค่ะ อาจมีงานตัวใหม่เข้ามาให้ทำเห็นไหมคะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะเห็นไหมคะเพจถือไม้เท้าแบบนี้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ยังไงนะคะงานมันมาแน่ค่ะไหนเดี๋ยวมาดามจะดูบทสรุปให้นิดนะคะเปิดไพ่สรุปเลยนะคะเป็น The World แบบนี้นะคะโอ้ย work มาก The World The Sun โอ้โห ใกล้จะสิ้นปีแล้วคุณขาเพราะฉะนั้นนะคะทำงานดีๆไว้ดูสิ The Empress ออกมา confirm อีกสุดยอดค่ะคุณขาเป็นไปได้อีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งถ้าคุณเป็นคู่รักกันนะคะคนในครอบครัวนะคะถ้าไม่กินเยอะเกินไปอุดมสมบูรณ์นะคะฉลองกันมากมายนะคะก็อาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะเพราะไพ่ The Empress นะคะ ทายได้หลายอย่างหลายประเภทนะคะถ้ากำลังตั้งครรภ์นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับคู่รักหวานแหววหรือครอบครัวนะคะได้หมดถ้าคุณคุณเป็นคนผู้หญิงเนี่ย ถ้าท่านถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะคะ โอเคพร้อมที่จะถ้าอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ได้เลยนะคะ The Devil ด้วยเจ้าชะตาเป็น The Devil นี่นะคะอยากสร้างครอบครัวนะคะตอบโจทย์ค่ะคุณก็จะได้ครอบครัวเห็นไหมคะเอาชิวๆค่ะ The Fool ค่ะ สบายๆนะคะหากตั้งครรภ์อยู่นะคะคุณขาดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพกองนี้นะคะไม่มีอะไรนอกจากเดินหน้าอย่างเดียวนะคะเที่ยวเยอะเที่ยวจัด <laughs> เตรียมตัวไปเที่ยวกันดีกว่าเห็นไหมคะ The Fool ปล่อยสบายๆเห็นไหม ไพ่ The Fool เป็นไพ่ของเลขศูนย์นะคะมาพร้อมกับ The Death แบบนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะเริ่มต้นนะคะเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์เห็นคุณเห็นนะโอเคนะคะ The Fool เป็นไพ่ที่ปล่อยวางไพ่แห่งการปล่อยวางไพ่แห่งการอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ เลขศูนย์นะคะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่เสร็จแล้วมันมีไพ่เพจเห็นไหมคะไพ่เพจแบบนี้นะคะงานใหม่ค่ะเริ่มต้นนะคะ The Death ออกมานะคะปิดงบงานเก่านะคะเราก็มีแล้วมันเป็นงานออนไลน์ด้วยว่าคุณอะสินค้าสั่งมาก็ขายได้มีเท่าไหร่ขายหมดขายหมดทุกอย่างเลยสายนอกส่งได้ค่ะส่งได้นะคะไหนอีกใบหนึ่งสิคะเห็นไหมคะนั่นไงนะคะ The Justice ออกมาแบบนี้นะคะให้อ่าถ้าจะส่งสายนอกนะคะระวังเรื่องอ่าข้อกฎหมายนิดนึงนะคะเพราะว่าสายต่างประเทศเนี่ยบางประเทศนี่ไม่อนุญาตให้สินค้าของทางจากจากเมืองไทยเราเข้ามาหรือว่าถ้าคุณจะส่งไปทางไหนนะคะคือให้ระวังข้อกฎหมายไว้นิดนึงนะคะเรื่องอย่างอื่นไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงนะคะเดี๋ยวมาดามจะเปิดไพ่ The Key ให้นะคะของท่านอาจารย์ชัญญานะคะต้องแยกสับนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ของท่านใหญ่มากเลยนะคะไพ่ The Key เป็นไพ่อะไรที่แม่นยำค่ะอันนี้จะเป็น keyword นะคะ ดูสิคะไพ่จะออกมาประสานกันไหม เนี่ยไพ่ย้ายใหญ่ค่ะไพ่ใหญ่ค่ะสับแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็ไม่ถนัดอีกมาดามเป็นคนถนัดมือซ้ายค่ะเอาตามนี้แล้วกันนะคะหยิบไพ่หนึ่งใบค่ะไพ่ The Key มีอะไรจะแนะนำคะเป็น keyword ของอกองไพ่เลยทั้งหมดนะคะ มาค่ะเลือกให้หนึ่งใบเลยนะคะ ว้าว และไพ่ติดกันด้วยอ่ะตื่นเต้นค่ะมาดามตื่นเต้นนะคะ ชอบมากเลยไพ่ของอาจารย์ธัญญามี เก้าสิบแปด ใบนะคะ ชุด The Key เนี่ยนะคะ มีทั้งหมด เก้าสิบแปด ใบ มีความหมายดีๆของไพ่เยอะแยะเลยนะคะ คุณได้ใบที่ แปดสิบสาม นะคะ เหมือนเป็น The Moon เลยอะนะคะ เดี๋ยวมาดามดูให้นะคะ ใบที่ แปดสิบสาม นะคะ The Key ว่าอย่างไรเอ่ย The Key บอกมาว่านะคะ เป็นรูปของคุณผู้หญิงนั่งอยู่บนเตียงเห็นไหมคะ นะคะ มีจันทร์ครึ่งเสี้ยวใบที่ แปดสิบสาม คุณคิดถึงคุณห่วงหาอาวรณ์อืมคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ คุณอยู่ด้วยกันนี่นะคะ เห็นไหมคะ ห่วงหาอาวรณ์กับคนรักนะคะ เอ่อ หากว่าคุณไม่ได้อยู่กับแฟนคุณนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคุณใจเย็นๆนะคะ การรอคอยความหวังที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ การเก็บตัวนะคะ คุณคิดมากคุณวิตกกังวล คุณคิดไปเองค่ะ โลกของคุณเคว้งคว้างนะคะ ไพ่ใบที่ แปดสิบสาม นะคะ หาก energy กองนี้นะคะ มันไม่ตรงกับไพ่ The Key ของท่านอาจารย์ชัญญานี้นะคะ คุณนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะนี่ไง เพราะมันเป็นลักษณะสามดาบนี่ออกมาด้วยนะคะ อ่า หายสงสัยแล้วมาดามหายสงสัยแล้วทำไมถึงเป็นสามดาบวะ อ่าโอเค สงสัยว่าเป็นสุขภาพ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของหัวใจแล้วนะคะ คุณกองนี้ค่ะนะคะ เพราะว่าไพ่ The Key ออกมาบอกเป็น keyword ออกมาบอกนี่เอง อ๋อ คุณทำงาน พอได้เงินก็อยากจะอวดคนรัก อยากจะบอกเขาโอเค เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณตั้งครรภ์นะคะ หรือถ้าคุณไม่ตั้งครรภ์ก็แปลว่านะคะ อาการกินดีอยู่ดี อาการอ้วน เพราะว่าออเดอร์เยอะมากขนาดนี้เนี่ยนะคะ คุณคะไม่ต้องห่วงค่ะ ไพ่ใบที่ แปดสิบสาม นะคะ เหงาหงอยนะคะ เศร้าสร้อยนะคะ ถ้าคิดถึงแฟน เดี๋ยวแฟนจะกลับมา คุณขาใจเย็นๆนะคะ Justice ก็มา The Death ก็มีนะคะ The World ก็ออก กลัวอะไร แถมยังมี The Devil เป็นเจ้าชะตา ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณห่วงหาถึงคนรักคุณครูเออสามดาบนี่นะเนี่ยเนี่ยมันมาล้อกับไพ่สามดาบตัวนี้ที่เปิดคำแนะนำออกมา หากคุณน่ะทะเลาะกับแฟนนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวเขาติดต่อกลับมา คุณขาคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ลบ energy ลบๆทิ้งไปนะคะ หากเคยทะเลาะกันเพราะว่าก็มี The Death อีกนะคะ นี่เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องของหัวใจนะคะ เราไม่ได้ดูพลังงานของไพ่ความรักกันนะคะ เรื่องเพราะว่าแคปชั่นเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อ้าวสิ่งอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ แต่มาดามดูแล้วนะคะไพ่ของเงินก็ออกมาไพ่ของงานก็สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีหากคุณที่ไม่มี energy ของการ แตกแยกหรือว่าทะเลาะกับแฟนก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาประกอบเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเป็นช่วงหนึ่งก็ได้เนี่ยเป็นไพ่ของเอ่อถ้า เทียบในไพ่ของ Rider Waite ก็เหมือนจะเป็นไพ่ของตัว The Moon อะ คิดไปเองนะคะ วิตกกังวลไปเองนะคะความเดียวดายอ้างว้างนะคะเหมือนคนสูญเสียความรักก็ว่าเหมือนคุณเคยอกหักอะประเภทอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะนี่ใกล้จะปีใหม่แล้วคุณเกิดคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะไม่ต้องทุกข์ค่ะไม่ต้องทุกข์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ The Death ออกมาแบบนี้นะคะคุณขาก็ใจร่มๆค่ะไพ่ The Moon เป็นไพ่ของความไม่แน่นอนนะคะเป็นไพ่ของคนที่คิดมากคิดเยอะขี้เหงาขี้กังวลขี้ห่วงไปหมดนะคะถ้าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่กับคู่ของคุณนะคะก็ไม่ต้องไปสงสัยนะคะอย่าไปคิดว่าเขาจะนอกใจเราหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นคุณแค่ทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือถ้าหากคุณอยู่ด้วยกันนะคะ ภาพแห่งความทรงจำเก่าๆที่เคยทะเลาะกันมันเกิดขึ้นแต่ตอนนี้นะคะคู่คุณทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในกรณีที่คู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเขากลับมาค่ะในกรณีที่อยู่ด้วยกันคุณคิดเยอะนะคะคุณอย่าเพิ่งวิตกจริตหรือสงกังวลสงสัยไปก่อนนะคะมันจะทำให้ชีวิตคู่พังหรือว่าเป็นแฟนเป็นอ่าเป็นแฟนกันนะคะโฟกัสเรื่องงานดีกว่าคุณขานะคะเรื่องงานดีกว่านี่นี่มีออเดอร์ส่งออกนอกด้วยโอ้นะคะอ่าโอเคไม่ต้องคิดเยอะค่ะไม่ต้องคิดเยอะค่ะไพ่ The Key เขาออกมาแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าเขาจะให้มาดามอ่านคู่กับไพ่สามดาบใบนี้นี่เอง โอเคได้ทั้งสองอย่างนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วและไม่ได้ทำงานกับแฟนคิดถึงแฟนหรือคนที่อยู่กับแฟนแล้วนะคะกลัวว่า แฟนจะออกไปมีคนอื่นหรือเปล่านะแฟนเราหน้าตาดีโอเคคุณก็หน้าตาสวยนะคุณจะกลัวอะไรนะคะคุณคะหันมาทำงานค่ะโฟกัสงานนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ energy ลบๆไม่ต้องเก็บมาคิดเยอะค่ะคุณขานะคะมาดามยินดีด้วยนะคะกับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะปีใหม่แล้วนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะตัดเรื่องที่ไม่ดีทิ้งไปค่ะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลานะคะด้วยไพ่ The Death นะคะ The World เห็นไหมคะไพ่ The Death The World ค่ะมีความสุขใช้ชีวิตสบายๆชิลๆเหมือน The Fool เห็นไหมคะโอเค อย่าไปคิดว่าแฟนนอกใจหรือเรานอกใจแฟนนะคะเก็บทิ้งไปเลยค่ะ โฟกัสเงินดีกว่า เห็นไหมคะปีใหม่แล้วรับทรัพย์เยอะๆนะคะมาดามยินดีด้วยค่ะสวัสดีนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้มาดามด้วยนะคะหากไพ่ไปตรงกับพลังงานและ energy ของคุณนะคะไม่ต้องคิดเยอะค่ะแค่เดือนเดียวนะคะเดือนเดียวค่ะเพราะว่าอธิษฐานจิตไว้เพียงหนึ่งเดือนนะคะเฉพาะเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะขอให้เที่ยวอย่างมีสตินะคะนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะเดือนธันวาคมค่ะโชคดีค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ มาดามแองเจิ้ลจ้าสวัสดีค่ะ